สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมในช่วงเวลาของรายการสถาบันพระปกเกล้านะคะ เพื่อสังคมสันติสุขในตอนนะคะสำนึกพลเมืองค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในถึงเรื่องราวของการพัฒนาพฤตินิสัยของทางเรือนจำบางขวางค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญในรายการค่ะ นั่นก็คือคุณอายุธสินทบพันธ์นะคะ ซึ่งเป็นผู้บัญชาการของเรือนจำกลางบางขวางนะคะ อยู่กับอยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อยากจะสอบถามนะคะถึงที่มาที่ไปนิดนึงของทางเรือนจำบางขวาง ผู้ต้องขังที่เข้ามาอยู่ในเรือนจำส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องโทษคดีอะไรกันคะส่วนใหญ่
ครับก็สำหรับเรือนจำกลางบางขวางครับก็มีอำนาจการควบคุมผู้ต้องขัง
ค่ะ
ที่มีกำหนดโทษตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปจนถึงประหารชีวิต
อ๋อค่ะ
นะครับปัจจุบันเนี่ยก็มีผู้ต้องขังอยู่ในการควบคุมเนี่ย สามพันเก้าร้อย กว่าคน
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นเรือนจำที่เดียวแห่งประเทศไทยที่ต้องทำหน้าที่การประหารชีวิตหาก มีคำพิพากษาตกมานะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วนักโทษในเรือนจำกลางบางขวางหรือผู้ต้องขังเนี่ยก็เป็นคดียาเสพติดซะส่วนใหญ่ที่เหลือก็เป็นคดีความผิดต่อร่างกายต่อชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ต่อทรัพย์สินเป็นต้นครับ
อืม ค่ะสามพันกว่าคนรวมอยู่ในที่เดียวนี่พื้นที่พอไหมคะ
พื้นที่พอครับพื้นที่พอก็เนื่องจากเรือนจำกลางบางขวางเนี่ยก่อสร้างมาเกือบเกือบร้อยปีแล้วนะครับในในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ท่านพระองค์ท่านได้มีดำริให้ย้ายคุกกองมหันตโทษจากในเมืองมาอยู่ตรงตำบลบางขวางนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยก็ยังสร้างไม่เสร็จยังสร้างไม่เสร็จมาถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่ง
ค่ะ
พื้นที่ที่เตรียมไว้ยังไม่พอเพราะว่าแบ่งเป็นโรงเรียนราชวิทยวิทยาลัยด้วยส่วนหนึ่งทีนี้ต่อมาเนี่ยในสมัยรัชกาลที่เจ็ดก็ทรงได้มีดำริให้ให้สานต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมามาแล้วเสร็จเนี่ยแล้วสามารถเปิดทำการได้ในสมัยรัชกาลที่เจ็ดในพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ซึ่งเรือนจำกลางบางขวางเนี่ยได้แบ่งแดนเป็นสิบเจ็ดแดนด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีแดนประกอบอาหารหรือเรียกว่าสูตกรรมมีแดนสำหรับพัฒนา
อืม
ผู้ต้องขังแดนการศึกษาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นก็เป็นแดนต่างๆ ที่สามารถควบคุมผู้ต้องขังตามจำแนกลักษณะของผู้ต้องขังตามประเภทของกำหนดโทษ
อืม
นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรือนจำบางขวางมีสภาพเก่าแก่ทรุดโทรมเมื่อก่อนเนี่ยคนผ่านไปผ่านมาในเรือนจำบางขวางก็จะเกรงกลัวมาก
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้อยู่ในชุมชนแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เสมือนว่าเรือนจำก็อยู่ข้างชุมชนชุมชนก็อยู่ข้างเรือนจำครับ
อา นะคะพูดถึงว่าสร้างมาเนิ่นนานแบบนี้ ก็คือต้องมีการบำรุงรักษากันอยู่เรื่อยๆ และส่วนใหญ่ผู้ต้องขังส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชายทั้งหมด
ผู้ชายทั้งหมดครับ
มีการแยกขังเดี่ยว ขังรวม ขังอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ?
ในเรือนจำบางขวางไม่มีการแยกขังเดี่ยวนะครับ มีการขังรวมก็อยู่ห้องหนึ่งก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบถึงถึงสามสิบคน
อ๋อค่ะ
นะครับ แต่ละห้องก็จะอยู่รวมกัน
มีการแบ่งประเภทไหมคะว่า
นะครับ
อย่างเช่น คดียาเสพติดอยู่ด้วยกัน คดีอะไรอยู่ด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แยกครับถ้าเกิด
ค่ะ
ผู้ต้องขังคดียาเสพติดด้วยกันเนี่ยถ้ามีพฤติการไม่ดีนะครับ
ค่ะ
เราก็จะแยกการควบคุมออกมา ส่วนถ้าผู้ต้องขังทั่วๆไปเนี่ยถึงแม้ว่ากำหนดโทษจะสูง แต่ว่าพฤติกรรมดี
ค่ะ
เราก็ใช้งานเราก็ให้การศึกษาให้การอบรมสั่งสอนและมีกิจกรรมตลอดทั้งวันที่ผู้ต้องขังจะจะสามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้นะครับ
อา ค่ะ นี่แหละค่ะ คือที่มาที่ไปของวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเกี่ยวกับการพัฒนาพฤตินิสัยของนะคะ ทางเรือนจำบางขวางที่มีต่อผู้ต้องขัง เอ่อ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำความผิดเข้าไปอยู่ในเรือนจำปุ๊บเนี่ยนะคะ กิจกรรมโดยทั่วไปที่ทำกันหรือว่าขั้นตอนเนี่ยเริ่มต้น เริ่มต้นวันแรกจนถึงตลอดระยะเวลาการโดนต้องขังเนี่ยนะคะ มีอะไรกันบ้าง
ครับ
ค่ะ
เมื่อเรือนจำกลางบางขวางรับตัวผู้ต้องขังที่มาอยู่ในการควบคุมอันดับแรกคือ
ค่ะ
ต้องตรวจร่างกายก่อนเลยนะครับว่าสุขภาพเป็นอย่างไรมีรูปพรรณสันฐานอย่างไรนะครับแล้วก็ทำทะเบียนประวัติผู้ต้องขัง
อาค่ะ ค่ะ
แล้วก็จำแนกไปอยู่ตามแดนที่ที่เหมาะสมนะครับตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยตื่นนอนมาก็
ค่ะ
เป็นตามกิจวัตรประจำวันก็คือรับประทานอาหารเสร็จก็เคารพธงชาติแล้วก็ไปฝึกวิชาชีพนะครับแล้วตอนเที่ยงก็รับประทานอาหารอีกตอนบ่ายก็เรียนหนังสือทำความฝึกวิชาชีพไปนะครับก็เสมือนโรงเรียนประจำนะครับเสมือนโรงเรียนประจำกิจวัตรก็ประจำวันก็มีเท่านี้นะครับแต่ในช่วงกลางวันเนี่ยถ้า
ค่ะ อืม ค่ะ
ผู้ต้องขังเนี่ยได้มีการ ฝึกวิชาชีพในด้านใดด้านหนึ่งเขาก็จะได้ทำกิจกรรมในด้านนั้นๆนะครับ
ค่ะ คือแยกตามความถนัดของแต่ละบุคคลหรือเปล่าคือต้องมีการสัมภาษณ์กันก่อนล่วงหน้าว่าถนัดเรื่องอะไร
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แล้วพอถึงเวลาแยกวิชาชีพปุ๊บ ก็คือไปตามที่ตนเองถนัดเลย
ถูกต้องครับ
อ๋อแล้วก็มีการวัดระดับการศึกษากันก่อนไหมคะ
ครับ
อย่างเช่นบางคนอาจจะจบแค่ประถมศึกษา หรือบางคนไม่เคยเรียนหนังสือมาก่อนเลย เราจะมีการแบ่งระดับชั้นในเรือนจำบางขวางกันด้วยไหมคะ
ครับ แบ่งแบ่งครับก็คือเราจะต้องเอ่อมีเจ้าหน้าที่ฝ่าย
ค่ะ
ฝ่ายทัณฑปฏิบัตินะครับฝ่ายการศึกษานี่เข้าไปจำแนกดูว่าเขาเนี่ย
ค่ะ
จบการศึกษาด้านไหนมาก่อนจะได้ต่อยอดได้ถูก
ค่ะ
คนไหนที่ไม่รู้หนังสือเลยก็เรียนตั้งแต่ขั้นไม่รู้หนังสือขั้น
อืม ค่ะ
จนถึง จนถึงระดับที่สูงสุดที่เขาจะสามารถเอ่อเรียนได้นะครับ
ค่ะ
พอพูดถึงการศึกษาในเรือนจำบางขวางแล้วเนี่ยเอ่อผมก็อยากจะอธิบายนิดนึงว่า
ค่ะ
เรือนจำบางขวางเนี่ยนอกเหนือจากเรียนตั้งแต่ไม่รู้หนังสือเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรียนได้เปิดการเรียนการสอนร่วมกับเอ่อมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจนถึงปริญญาโทซึ่งมีผู้เข้าเรียนเนี่ยยี่สิบคนแล้วนะครับเป็นแห่งแรกในประเทศไทยที่ที่ที่มีผู้ผู้เข้าเรียนหนังสือในชั้นในชั้นเอ่อปริญญาโทนี้ยี่สิบคนส่วนใหญ่ก็การเรียนปริญญาโทนี่ก็ก็เรียนมีการ
ค่ะ ค่ะ อืม
research นะครับ
ค่ะ
research methodology การเขียนวิทยานิพนธ์แล้วก็เราไม่มีคอมพิวเตอร์ให้ผู้ต้องขังได้เขียนนะครับเราให้เขียนด้วยลายมือ
เขียนด้วยลายมืออ๋อดีค่ะ
ครับซึ่งเป็นซึ่งเป็นเขียนได้เองนะครับเราก็เราดูตรงนี้ตรงนี้แล้วก็อาจารย์ทางมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชก็มาสอน
อืม
สอนที่เรือนจำ
อ๋อ มาถึงเรือนจำเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้เสาร์อาทิตย์ก็คงจะต้องว่างไม่มีเรียนหนังสือ หรือว่าบางคนอาจจะไม่ถนัดในการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ไปเรียนเป็นวิชาชีพไป อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ท่านนายกก็บอกแล้วว่ามี อ่า แต่ละคนถนัดอะไร มีวิชาชีพอะไรในนั้นบ้างคะ
เออมีหลายหลายอย่างนะครับเอ่อนอกเหนือจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขายังสามารถอ่านหนังสือได้เพราะว่าในแต่ละแดนเนี่ยทางเรือนจำกลางบางขวางได้จัดห้องสมุดสาขา
ค่ะ ค่ะ
ด้วยเหมือนกันแล้วก็ห้องสมุดสาขาเนี่ยก็จะเอ่อหมุนเวียนหนังสือจากห้องสมุดเอ่อพร้อมปัญญานะครับเข้าไปสับเปลี่ยนในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ยังสามารถที่จะเอ่อฝึกเอ่อเอ่อฝึกฝนทางด้านกิจกรรมต่างๆซึ่งซึ่งเรือนจำขวางมีอยู่หลายหลายกิจกรรมเลยเลยเลยครับ
ค่ะ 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 อืม ลองยกตัวอย่างวิชาชีพที่เรียนสมมุติว่า อ่า บางคนอาจจะโดนข้อหาอะไรดีล่ะ ลักทรัพย์มา เอา เอาความรู้ตรงเนี้ย สมมุติลักรถยนต์ไปประกอบวิชาชีพเป็นช่างที่มันเกี่ยวข้องกับรถยนต์ อะไรอย่างงี้ เรามีสอนไหมคะ?
ครับก็เอ่อเนื่องจากว่าเรือนจำกลางบางขวางเป็นเรือนจำความมั่นคงสูง
ค่ะ ค่ะ ๆ
การฝึกวิชาชีพเนี่ยก็จะเป็นการฝึกวิชาชีพเอ่อเฉพาะด้านจริงๆเช่น
อืม
เช่นการแกะสลักนะครับเอ่อการทำโต๊ะหมู่บูชาฝังมุกนะครับแล้วเอ่ออีกอันหนึ่งก็คือการฝึกวิชาชีพด้านช่างหวายจักสานหวายซึ่ง
ค่ะ อา อา ค่ะ
เอ่อสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาพระองค์ท่านได้ได้ได้มีพระราชดำริในเรื่องหวายนี่หาหาทำยากแล้วนะครับแล้วก็หลังๆเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกซะส่วนใหญ่
ค่ะ ใช่ อืม
นะครับเรือนจำบางขวางก็เอ่อเอ่อน้อมนำพระราชดำริเนี่ยมามาฝึกวิชาชีพซึ่ง
ค่ะ อืม
ซึ่งจะขยายผลให้ให้เป็นจริงจังต่อไปนะครับ
อ๋อนั่นหมายถึงว่าพอหมดระยะเวลาการต้องโทษออกไปก็สามารถไปใช้เป็นวิชาชีพต่อต่อยอดได้
ถูกต้อง ครับ
นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังระหว่างที่ต้องโทษเนี่ยเรามีผลงานของ ผู้ต้องโทษไหมคะว่าแบบทำสมมุติหวายอะอย่างเงี้ยก็คือทำออกไปจำหน่ายข้างนอกมีมีบ้างด้วยไหมคะ
ครับ ครับมีครับกรมราชทัณฑ์เนี่ยจัดงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์เนี่ยปีละหนึ่งครั้งในกรุงเทพนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มาแสดงเรือนจำบางขวางเนี่ยก็มีสินผลิตภัณฑ์ของผู้ต้องขังเนี่ยครับที่ทำก็ไปแสดงจำหน่ายซึ่งฝีมือของผู้ต้องขังเนี่ยเนื่องจากผู้ต้องขังบางขวางเนี่ยกำหนดโทษสูงอยู่นานเนี่ยเขาจะมีความชำนาญ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะครับในเรื่องการแกะสลักการทำโต๊ะหมู่สวยมากแล้วก็
อา
ผมเชื่อว่าฝีมือของผู้ต้องขังเรือนจำกลางบางขวางเนี่ยก็ ก็สามารถได้รางวัลในทุกๆปีในการประกวดผลิตภัณฑ์นะครับ
ค่ะ อา นะคะก็ถือว่าเป็นการันตีผลงานว่าเราสอนอย่างจริงจังแล้วก็จบออกไปเนี่ยก็คือได้ทำเป็นอาชีพได้จริงๆ
ครับ
นะคะนอกจากที่จะมีการศึกษาขั้นพื้นฐานมีวิชาชีพต่างๆให้แล้วเอ่อยังมีเรื่องราวของธรรมในใจหรือว่าศาสนาขัดเกลาเข้าไปด้วยเสริมสร้างกันใช่ไหมคะมีหลักสูตรหลักหลักๆต่างๆเหล่านี้ด้วย
ครับ ครับ ใน
ค่ะ
นโยบายของการราชทัณฑ์เนี่ย การทำให้ผู้ต้องขังเกิดสำนึก ที่เรียกว่าสำนึกผิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราใช้หลักของศาสนาทุกศาสนามาช่วยให้เขาเนี่ยได้สำนึกในสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ได้พัฒนาจิตใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับตั้งแต่ระดับชั้นทำตรีทำโททำเอก
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ย เรือนจำกลางบางขวางก็เปิด การศึกษาที่เรียกว่าบาลีศึกษาขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็มีผู้เรียนเนี่ยประมาณสี่สิบคนนะครับในขณะเดียวกันก็เปิดหลักสูตรปริญญาตรีพุทธศาสตร์บัณฑิตด้วยอีกเหมือนกันนะครับจบมาก็ได้รับปริญญาที่กพรับรองด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะ อื ม
นอกจากนั้นเนี่ยการขัดเกลาทางด้านศาสนาเนี่ยในกิจกรรมต่างๆวันสำคัญทางศาสนาเนี่ย
ค่ะ
เรือนจำกลางบางขวางก็ได้ นิมนต์พระภิกษุนะครับมามาอบรมมาเทศนามา ให้ผู้ต้องขังได้ตักบาตรกันในเรือนจำ
อืมในเรือนจำเลยนะคะค่ะก็คือเรียกว่ามีการพัฒนาจิตใจด้วยศาสนาเข้ามาควบคู่ไปกับการศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันต่อช่วงหน้านะคะถึงเรื่องราวของกิจกรรมอย่างอื่นๆนะคะอย่างเช่นเห็นว่ามีการใช้ศิลปะบำบัดจิตใจนะคะนั่นก็คือ
ครับ ครับ
Art for All และยังมีเรื่องราวของดนตรีไทยการวาดกำแพงโดยสีน้ำมันนะคะโอ้ต่างๆนานามากมายลำตัดด้วยนะคะรายละเอียดต่างๆเหล่านี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งมาติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
พบกับองค์ความรู้ด้านต่างๆ ทั้งการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจสังคม ชุมชน และสุขภาวะ ได้ในรายการสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุข วันจันทร์นำไปสู่การพูดคุยเกี่ยวกับชุมชนตัวอย่างที่หลากหลาย ในรายการชุมชนสันติสุข วันอังคาร รู้จักตัวเอง รู้จักโรค รู้จักหมอ กับรายการสุขกาย สุขใจ กับแพทยสภา วันพุธ รับรู้เรื่องราวเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจอาเซียน เศรษฐกิจโลก กับรายการข้ามกระแสเศรษฐกิจ วันพฤหัสบดี ร่วมสำนึกดี คิดดีกับรายการสำนึกพลเมือง วันศุกร์ ร่วมส่งเสริมและสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ กับรายการเฉลี่ยสุข สถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุขทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ค่ะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในรายการสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุขค่ะยังอยู่กับคุณอายุธสินทบพันธ์นะคะซึ่งเป็นผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวางนะคะเราจะมาพูดคุยกันต่อค่ะถึงเรื่องราวกิจกรรมนะคะในเรือนจำกลางบางขวางนอกจากจะมีการศึกษาขั้นพื้นฐานมีการสอนวิชาชีพให้แล้วมีศาสนาขัดเกลาจิตใจนะคะก็ยังมีกิจกรรมอีกหลากหลายมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะบำบัดจิตใจเป็นยังไงคะกิจกรรมนี้
ครับ ครับ เอ่อ เรื่องของใช้ เอ่อ เอ่อ ศิลปะบำบัดนะครับ ก็เป็น เอ่อ โครงการหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า โค โครงการ Art for All
ค่ะ
ครับ ก็คือให้ผู้ต้องขังเนี่ย เอ่อ ได้เรียนรู้ได้มีจินตนาการในการวาดภาพ โดยมีวิทยากรมาสอนแนะแนวนะครับ
ค่ะ
เอ่อ
อืม
เราก็ให้ผู้ต้องขังวาดภาพ เอ่อ ในหลาย ๆ ภาพที่ผู้ต้องขังอยากจะวาดนะครับ มีจินตนาการทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยมีจิตใจอ่อนโยน
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ต้องขังที่
อ๋อ
เอ่อ มีกำหนดโทษสูง เขาจะค่อนข้าง
ค่ะจะเครียดนะ
จะเครียดนะครับ จะเครียด
ค่ะ
เมื่อเขาวาดภาพเนี่ยจิตใจเขาจะอ่อนโย อ่อนโยนลงนะครับ นี่ก็เป็น เอ่อ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้ต้องขังเนี่ย เอ่อ ปรับเปลี่ยน เอ่อ พฤติกรรมได้นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยพอเรียนไปแล้วนะฮะ อบรมไปแล้วต้อง สองสาม รุ่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาก็ต่อยอด ต่อยอดจากวาดภาพในห้องเนี่ย ในภาพในกรอบเนี่ย ก็คือไปวาดบนกำแพงเรือนจำนะครับในวาดบนกำแพงเรือนจำ
อืม
ซึ่งเป็นการวาดที่ค่อนข้างยาก
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะว่าวาดในกำแพงที่สูง หก เมตรเนี่ย ก็ค่อนข้างยากนะครับ ก็ เอ่อ สามารถ เอ่อ ผู้ต้องขังก็สามารถวาดได้สวยงามมากนะครับ ครับก็ทำให้
อ๋อ
เอ่อ การใช้เวลาของผู้ต้องขังในระหว่างต้องโทษเนี่ย เอ่อ ทำให้เขาจิตใจอ่อนลง
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่องของดนตรีบำบัด
อืมอืมอันนี้น่าสนใจค่ะ
ครับในบางขวางเนี่ยก็มีการเรียนดนตรีไทยนะครับ
ค่ะ
การเรียนดนตรีไทย แล้วก็ เอ่อ คนที่มาเรียนเนี่ยไม่เคยเล่นดนตรีไทยมาก่อนเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
มามาเล่นดนตรีไทย ซึ่ง ซึ่งผมคิดว่าตอนสมัยผมเด็กๆ ผมเรียนเนี่ย ผมเรียนได้แค่วันเดียวแล้วผมก็ไม่เรียนอีกเลย
เรียนแล้วยังยากเลยใช่ไหมคะอันนี้มาเรียนตอนโตด้วยนะคะอา
ครับ ยังยากเลย ครับแล้วก็เรียน เล่น เล่นได้ได้ไพเราะมากนะครับแล้วก็นอกเหนือจากเรื่องดนตรีบำบัดแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ยัง เอ่อ มีการสานต่อทางด้านวัฒนธรรม
ค่ะ
ของคนไทย เช่น อ่า มี เอ่อ เอ่อ ลำตัดนะครับมาเรียนมาอบรมได้
ค่ะ
ได้เพียงได้ เอ่อ สี่ สัปดาห์
ค่ะ
ก็ เอ่อ เขาก็สามารถ เอ่อ เล่นลำตัดแสดงต่อหน้าพระพักตร์ได้นะครับวันเอ่อเอ่อได้ได้ดีทีเดียว
อืม
ผู้ต้องขังบางคนก็ไม่ไม่เป็นเลยนะครับลำตัดไม่เป็นเลยและที่เซอร์ไพรส์ก็คือว่ามีผู้ต้องขังชาวพม่า
ค่ะ
สามารถร้องลำตัดได้
อ๋อ
ด้วยนะครับซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่ที่ที่คิดว่าคนเราเนี่ยทำถ้าทำอะไรทำจริงก็ทำได้นะฮะครับ
ค่ะ จจริง ๆนะเออคือสามารถพัฒนาศักยภาพตัวเองได้ตลอด
ครับ
ถ้ามีเวลาแล้วก็ตั้งใจจริง
ครับ
นอกจากดนตรีไทยแล้วมีดนตรีสากลด้วยไหมคะ อย่างเช่น บางคนอาจจะไม่อยาก ช ชอบเล่นดนตรีไทย อยากเรียนเปียโน กีตาร์ อะไรงี้ มีไหมคะ?
เอ่อเปียโนยังยังยังไม่มีนะฮะแต่ว่า
<laughs> ค่ะ
ในในส่วนตัวนี่ผมอยากอยากให้เขาเล่นอยากให้เขาเรียนเปียโนเพราะว่า
ค่ะ อา
เอ่อฟังแล้วคลาสสิก แล้วก็ก็เรือนจำบางขวางก็มีสถาปัตยกรรมคลาสสิกเหมือนกันนะฮะก็ผมก็คิดว่าต่อไปจะคงจะขยับให้เล่นดนตรีสากลนะครับแต่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ผู้ต้องขังทุกคนที่มา สมมุติว่ามีกิจกรรมอย่างงี้ให้วาดรูป ร้องเพลง เลือกได้ไหมคะ อย่างเช่น บางคนไม่ถนัดวาดรูปเลยขอร้องเพลงแล้วกัน หรือว่าทุกคนต้องเรียนเหมือนกันหมด
ไม่บังคับครับตามความสมัครใจเลยทุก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 คนเลยไม่ไม่ได้บังคับเราจะประชาสัมพันธ์ไปยัง
อ๋อ อ๋อค่ะ
แดนต่างๆว่ามีผู้ต้องขังสนใจจะเรียนหนังสือหรือจะเรียนบาลีศึกษาหรือจะมาเรียนการวาดภาพมาเล่นลำตัดมาดนตรีไทยได้หมดครับ
ค่ะ แล้วมีบ้างไหมคะที่มีผู้ต้องขังบางคนไม่เอาอะไรเลย ฉันจะอยู่ในห้องเฉย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีปัญหาอะไรกับผู้ต้องขังคนอื่น อะไรอย่างงี้ เรามีวิธีการจัดการยังไง
มีน้อย
ค่ะ
มีน้อยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีกิจกรรมหมดถึงแม้เขาจะอยู่ในแดนเขาก็เขาก็มีกิจกรรมของเขาเช่นออกกำลังกายนะครับเล่นกีตาร์ในแดนอ่านหนังสือ
ค่ะ ค่ะ อืม ๆ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อ๋อ ก็คือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอยู่ว่าง ๆ กัน
ไม่มีฮะอยู่ว่าง
แล้วมีปัญหาเรื่องทะเลาะวิวาทกันเองบ้างไหมคะ?
น้อยครับเพราะว่าผู้ขังอยู่นานก็จะปรับสภาพเข้ากับเพื่อนได้นะครับ
อ๋อ อ๋อ ก็คือรักกันดี เพราะเจอหน้ากันทุกวัน อยู่ด้วยกันนาน
มีน้อยครับมีน้อยมีน้อยที่จะทะเลาะกันน้อยมากครับ
<chuckles> ค่ะ นอกจากจะมี เอ่อ กิจกรรมดนตรีไทย มีวาดร่งวาดรูปแล้ว ทราบมาว่ามีการ อ่า ทำกิจกรรมที่ไม่ให้มันเข้ากับยุคสมัย มีคอมพิวเตอร์เขียนโปรแกรมเว็บเพจ อะไรงี้ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับมีครับเรียนคอมพิวเตอร์เนี่ยมีการเรียนการสอนโดยใช้
ค่ะ
เชิญวิทยากรจาก จากมหาวิทยาลัยนะครับมาสอนทางด้านการออกแบบ เว็บเพจ
ค่ะ
ซึ่ง คราวที่ที่ที่เพิ่งจบไปในนี้นะครับก็มีการประกวดเว็บเพจ ของห้องสมุดพร้อมปัญญาก็มีรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามครับ
อืม อืม ค่ะ อ๋อ นี่ก็คือ คือสามารถออกไปเนี่ย ก็คือเข้ากับยุคเข้ากับสมัยเลยคือเราจะปรับ
ได้ครับ
บางคนติด อ่า ติด ต้องโทษนาน อาจจะเกิน ห้า ปี สิบ ปีขึ้นไป ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปอาจจะทำให้เขางง ๆ อันนี้เรามีการอัปเดตเรื่องราวของข้างนอกให้กับผู้ต้องขังทราบตลอดเวลาด้วยใช่ไหมคะ?
มีครับมีตลอดเวลาครับเราก็มีวิทยากรมีอาจารย์เข้ามาสอนแนะแนวอยู่ตลอดเวลาครับ
ค่ะ ค่ะ อืม แล้ว เอ่อ ระบบของการเยี่ยมเป็นยังไงคะ เจอญาติได้อยู่เรื่อย ๆ
ครับเอ่อเรื่องของการติดต่อเยี่ยมญาติเนี่ยเป็นเป็นหน้าที่ของเรือนจำที่ที่อนุญาตให้ญาติ ของผู้ต้องขังได้มาเยี่ยมที่เรือนจำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันผู้ต้องขังที่เป็นสมาชิกเป็น เรือนจำสีขาวเนี่ยก็จะได้รับการเยี่ยมใกล้ชิดนะครับในวันจันทร์และวันศุกร์ครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็คือ ก็คือไม่ ไม่ต้องคิดถึงใครแล้ว เพราะว่ามีญาติมาเยี่ยมได้ตลอดเวลานะคะ
ครับ
อันนี้ถามเป็น อ่า ความรู้นิดหนึ่งนะคะว่า โดยทั่วไปที่เราได้ ได้ยินข่าวกันอยู่เรื่อย ๆ เกี่ยวข้องกับเรื่องว่าผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำ อ่า เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ยังสามารถที่จะ อ่า สมมุติว่าใครที่ต้องคดียาเสพติดก็ไปขายกันต่อในเรือนจำต่อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องนี้ที่มาที่ไปความเป็นจริงเป็นยังไงอะคะ
ครับก็ตามที่สื่อมวลชนลงนะครับส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ติดต่อจาก ข้างในเองหรอกครับบางทีก็มาจากการพูดคุยในช่องเยี่ยมญาตินะครับหรือแม้กระทั่งว่า
ค่ะ
มีการสั่งซื้อขายยาจากในเรือนจำอย่างนี้ก็มีส่วน
ค่ะ
น้อยนะครับเพราะว่าทางเรือนจำบางขวางนี่มีช่องทางให้ผู้ต้องขังได้ติดต่อกับทางบ้านทางโทรศัพท์สาธารณะอยู่แล้วนะครับก็สามารถใช้ช่องทางนี้ได้
<chuckles> ค่ะๆ ค่ะ
ซึ่งต่อไปจะขยายผลให้มีสายคู่สายมากขึ้น
อือฮึ
นะครับแล้วก็ทางกรมราชทัณฑ์เองก็มีนโยบายมีมาตรการที่เข้มเกี่ยวกับเรื่องของการ ตรวจค้นไม่ว่าจะเป็นตรวจค้นตัวบุคคลยานพาหนะ
ค่ะ
เข้าออกต่างๆแล้วก็มีการจู่โจมตรวจค้นอยู่สม่ำเสมอในขณะเดียวกันเนี่ยก็เน้นย้ำในเรื่องของการตรวจปัสสาวะซึ่งเรือนจำบางขวางนี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับไม่มี
อืม ค่ะ เรียกว่าปลอดยาเสพติดเลยนะคะ
ปลอดยาเสพติดครับ
ค่ะ บางคนทำความผิดครั้งแรกด้วย
ครับ
ถือว่า เอ่อ ไม่ได้ดูน่ากลัวหรือว่าเลวร้ายอย่างที่ในสายตาคนทั่วไปเข้าใจ
ครับ ครับบางทีเนี่ยผู้ต้องขังโทษสูงเพราะว่าปริมาณยาเสพติดหรือคดี
ค่ะ อืม
อุกฉกรรจ์แต่ในขณะเดียวกันในทางอาชญาวิทยาทัณฑวิทยาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเราดูเรื่อง behavior เราดูเรื่องพฤติกรรมของมนุษย์เป็นหลัก
ค่ะ อืม
ถ้าคนเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในทางที่ดีแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้ผู้ต้องขังคนนี้มาช่วยงานเรือนจำเราจะไปตาบาป
อืม
ตาหน้าเขาว่า คุณโทษสูง
อืม
คุณ ไม่ต้องรับการพัฒนาจิตใจเลยนี้ไม่ได้นะฮะเราต้องมอง
ค่ะ ค่ะ
มองทุกมิติทั้งในด้านการการควบคุม
อืม
ผู้ต้องขังให้อยู่ในระเบียบวินัยในขณะเดียวกันเราก็มองมิติทางด้าน
ค่ะ
การพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังด้วยเพราะฉะนั้นบทบาทของผบ.เรือนจำบทบาทของพัสดีเรือนจำหรือเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะมีอยู่สองมุมด้วยกัน
ค่ะ
มือหนึ่งอาจจะถือกระบอง
ค่ะ
อีกมือหนึ่งอาจจะถือชอล์ก อยู่ระหว่างการเป็นปีศาจกับนักบุญ
อ๋อ ค่ะ ๆ
บางครั้งถ้าผู้ต้องขังทำผิดเราต้องลงโทษ
อืม
ให้เด็ดขาดเขาจะได้ไม่ทำผิดอีก
ค่ะ
แต่ถ้าผู้ต้องขังช่วยเหลือเรือนจำดีมีพฤติกรรมดีเราต้องให้ reward เพราะฉะนั้นคำว่า
อ๋อ
reward and punishment เนี่ย เอ่อใช้ได้กับงานราชทัณฑ์
ค่ะสลับกันไปสลับกันมาตลอดมี
ถูกต้องครับ
สองบทบาท อันนี้พอ พอ พอพูดถึงประเด็นนี้เนี่ย ก็เลยนึกย้อนไปถึงว่า อ่า คนที่คุมผู้ต้องขังจะต้องมีการคัดเลือกมาอย่างดีไหมคะว่าจะต้องมี อ่า หลักจิตวิทยาเป็นอย่างดี เอ่อ จะต้องมีความรู้ จะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ถึงจะมาทำงานตรงนี้ได้อะค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมาก
ค่ะ
เนื่องจากว่าข้าราชการกรมราชทัณฑ์เนี่ยเป็นเป็นกรมหนึ่งในกระทรวงในกระบวนการยุติธรรมซึ่งประกอบไปด้วยตำรวจอัยการศาลและราชทัณฑ์แต่ว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์รวมผมด้วยเนี่ยแหละ
ค่ะ อ๋อ ค่ะๆ
เอ่อเป็นข้าราชการพลเรือน
อ๋อ
นะครับถูกคัดเลือกมา
ค่ะ
เหมือนกับข้าราชการพลเรือนทั่วไปไม่ได้ถูกคัดเลือกมาแบบตำรวจอัยการหรือศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราก็ต้องมานั่งเอ่อรับพอรับรับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาอบรมในเรื่องของการก่อนเข้าปฏิบัติงานเพราะฉะนั้นในเรื่องของเอ่อจิตวิทยาเนี่ยก็ต้องสำคัญ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช
นะค่รับการดูพฤติกรรมมนุษย์การจำแนกลักษณะผู้ต้องขังต้องต้องก็ต้องอบรมเขาซึ่งเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่างานราชทัณฑ์เนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างยุ่งยากนะฮะคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ปฏิบัติต่อคนที่ทำผิดที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ หลายคนมองงานราชทัณฑ์มองเรือนจำไปในทางที่สกปรก
<chuckles>
dirty
ค่ะ
แล้วก็ low dignity
ค่ะ
ศักดิ์ศรีต่ำกว่าข้าราชการอื่นหรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ว่า
จริง ๆ ความรับผิดชอบสูงมากนะคะอืม
นะ ฮะเพราะว่าไม่มีใครทำอะใครจะมาทำคุมผู้ต้องขัง
ค่ะ ค่ะๆ
ผมก็อยากเป็นนักข่าวเหมือนพิธีกรอะไรแบบนี้นะครับ
<laughs> ค่ะ ๆ
เงินเดือนได้เท่าๆกันกับข้าราชการคนอื่นเพราะฉะนั้นสวัสดิการของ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 ผู้คุมเนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญด้วย
เท่าข้าราชการอืมค่ะ ค่ะ
งานงานเรือนจำในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไม่มีวันหยุดนะครับต่อเนื่องกันไปเช้าวันนี้เย็นวันนี้เสร็จงานปั๊บก็เข้าเวรต่อพรุ่งนี้ออก
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
ครับผู้ต้องขังเจ็บป่วยเราก็ดูแลรักษา
ก็ต้องดูแลอีกนะ ค่ะ
รักษาไม่ได้ในเรือนจำเราก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาลข้างนอก
ค่ะ
แล้วก็ต้องไปเฝ้าด้วย
ค่ะ
บางที
เดี๋ยวหนีอีกนะคะ <laughs> ค่ะ
<laughs> บางทีลูก เจ้าพนักงานที่ป่วยยังไม่มีเวลาส่งลูกไปโรงพยาบาล
ค่ะ อืมนะคะ
แต่มีเวลาที่จะไปดูผู้ต้องขังป่วยที่โรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ เป็นความรับผิดชอบที่ต้องมาพร้อมกับจิตใจที่เข้มแข็งด้วยจริง
ครับ
ๆ นะคะอ่า
ครับ
นี่เราก็ได้ทราบกันแล้วว่า คนที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้นี่ต้อง <tsk> เขาเรียกว่าอะไร มีคุณสมบัติเพียบพร้อมจริง ๆ ทั้งด้านของจิตวิทยา แล้วก็ความพร้อมทางด้านอื่น ๆ ด้วยนะคะ
ผมคิดว่าเรื่องความเสียสละด้วย
ค่ะ ด้วยค่ะอืม
ความเสียสละด้วยแล้วก็ความที่เป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยการมีสำนึกการเป็นข้าราชการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องต้องมุ่งมั่นแล้วก็ต้องให้ ปลุกเร้าจิตใจ ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมีมีขวัญกำลังใจที่ดีจะได้มีแรงที่จะพัฒนาผู้ต้องขังต่อไป
ค่ะ อา ให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ
ครับ
อันนี้คือในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ดูแล ทีนี้เนี่ยส่วนของผู้ต้องขังเองที่ต้องโทษ แล้วก็ได้รับการกล่อมเกลาต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษา เรื่องของศาสนา เรื่องของวิชาชีพ ถ้าเกิดทำความดีอยู่ข้างในนั้น มี มีสิทธิ์ไหมคะที่จะ อ่า ได้รับการ อ่า ปล่อยตัวเร็วขึ้น
ตามหลักทัณฑวิทยาเนี่ยมีอยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ทางกรมราชทัณฑ์ก็มีระบบพักการลงโทษ ระบบ
อ๋อ
ลดวันต้องโทษผู้ต้องขังเนี่ยจะมีชั้นต่างๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีการลดหย่อนผ่อนโทษนะครับว่าถ้าเป็นชั้นเยี่ยมเดือนหนึ่งก็จะได้ลด ห้าวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกวันลดวันต้องโทษ
ค่ะ
ก็มาหักหักวันที่จำคุกไปด้วย
ค่ะ
เมื่อถึงเกณฑ์พักการลงโทษแล้วเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการในระดับเรือนจำและกรรมการในระดับกรม
อืม
พิจารณาปล่อยตัวไปพักการลงโทษโดยมีเงื่อนไข
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยผู้ต้องขังก็ต้องไปรายงานตัวกับพนักงานคุมประพฤติ แต่ถ้าทำผิดอีกในระหว่างคุมประพฤติ
อืม ค่ะ
ก็ต้องเรียกกลับใหม่
ต้องกลับมาใหม่ อา นะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอน
ครับ
โดยทั่วไปนะคะของทางเรือนจำบางขวางนั่นเอง ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ทราบถึงกิจกรรมต่างๆในการพัฒนาพฤตินิสัยของทางเรือนจำบางขวางเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ามีความน่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เราจะไปตามกันตอนหน้านั่นก็คือเรื่องราวของห้องสมุดพร้อมปัญญานะคะ ซึ่งความน่าสนใจของห้องสมุดนี้นั้น โอ้โห มีหนังสือหลายหมื่นเล่มอยู่ในนั้นนะคะ กิจกรรมเสริมความรู้มากมายและที่สำคัญค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จมาเปิดห้องสมุดนี้ด้วยนะคะ รายละเอียดต่างๆเหล่านี้ไปติดตามกันได้ในตอนหน้านะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ